เราจะมาแกะบั้มกัน เราเพิ่งได้ วันนี้สดๆร้อนๆหนึ่ง มันมี3เวอร์ อยากได้วันไซมาก วันไซคือแบบน่ารักมาก ก็เลยแบบว่าอยากได้ วันไซมาก แล้วก็ ดูมองออกไหมทุกคนว่าคือ มันคือ B side อ่ะ อยากได้วันไซ มีสัญลักษณ์ Seventeen มันมีเป็น B side มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือเราอะยังไม่ได้ดูเลยว่าแบบ คือก็ดูแหละรูปผ่านๆอะไรเงี้ยที่ปล่อยออกมา แต่ว่ายังไม่ได้แบบ จริงจังอะไรอย่างงี้ เราจะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เราชอบเพลงนี้ที่สุด เฮ้ยเดี๋ยว มันจะเริ่มเลยไหม ยัง อันนี้จะเป็น แผ่น น่าจะเป็นลายลิปใช่ไหม เป็นเนื้อเพลง YourChoice อันนี้เป็น ซีดี แบบได้ ซีดีมาไม่เคยเปิดเลยว่ามันแบบให้เพลงมาจริงไหม แล้วก็เอ้ย อันนี้คือเก็บไว้ก่อน อยู่ในแท่นบูชา ขอให้เทพทั้งสอง <laughs> ช่วยบูชาให้เราได้การ์ดเมนด้วยเถิด เรามาดูในบั้มกันต่อก่อน เราต้องเร็วนะ เพราะว่ามันจะซูมใช่ไหม อันเนี้ยคือเราอะ อยากได้เป็นที่เป็นจุนวอนนูแล้วก็มินกิว ขอเถอะ เอ๊ะ หรืออันนี้จะเป็นแบบ เวอร์เซฟหรอ ทุกคน Oh my god Oh my god คือถ้าแบบกล้องแพนได้เห็นหน้าตอนนี้ได้หน้าเราคือแบบ เฮ้ยเขินจัง เฮ้ย จุน น่ารักมาก อันนี้เป็นวานู น้องเหมียวกับหมวกเบเล่ของเขา น่ารักจัง เราจะเปิดแบบผ่านไปเร็วๆนะ เพราะว่าคิดว่า ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้ว เพราะว่า นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วป่ะ คือแบบทุกคนน่าจะเห็นรูปกันหมดแล้ว เราเนี่ยแหละในบัมชา โอ้ยายหมวย หล่อมากเลยอ่ะ ดู โอ้ยมิงดีมากเลยอ่ะ คือแบบ จมูกเขาคือดีมาก ว่าถ้าโทนสีมันอ่อนกว่านี้ มันน่าจะน่ารักอ่ะ อันนี้มันแบบรู้สึกว่าเข้มไปแต่ว่า ก็ดีแหละ มา เราจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ลาก่อนเซมิโคลอน มา ต่อไป เราจะออกจากแท่นบูชาแล้ว อ่ะ อัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เธอเราได้มิน สุดยอดมาก เฮ้ย แท่นบูชาได้ผลว่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เราได้คุณพีดี เป็นอูจีนะคะ เป็นคุณพีดีของเรา ต่อไปนี้คือ bookmark เป็น YourChoice บิไซ ก็น่ารักดีนะ เป็นแบบใสๆ การ์ดพลาสติก มันเหลือ3อัน อันนี้น่าจะเป็น photocard ป่ะ งั้นเอา photocard เก็บไว้ก่อน นี่เป็น สติกเกอร์ ใช่ไหม เป็นสติกเกอร์ YourChoice QR code จาก Weverse ขอนูเธอนะ พี่จอง เฮ้ย พี่จอง รูปนี้พี่จองก็คือดีมาก น่ารัก สรุปผลประกอบการวันนี้นะคะ ก็คือ ได้เมนใบเดียวก็คือการ์ดของมิงนั่นเอง เฮ้ย แต่ก็ แล้วก็ได้ book เป็น วานูมินยูจุน ก็คือโอเคแหละ ถือว่าประสบความสำเร็จ บ๊ายบาย